ต้องขอบคุณคลิปการรีวิวใช้งานเตาจากพี่พิกุลนะครับ ที่ได้มารับเตาด้วยตนเองไป 3 เตานะครับ แล้วก็นำไปทดลองจุดไฟนะครับ
ไหมคะ
ไอ้ที่ควันๆนั่นคือว่าสีมันใหม่เนี่ยนี่มันห่อนอยู่เดี๋ยว
สั่งมาจากเพจพ่อบ้านยุคใหม่
สีใหม่
เตา ไม่ใช้แก๊สใส่น้ำมันหน้าเตา6 นิ้ว
สวยเลย
สวยไหมคะ สวยไหมคะ ใช้ได้จริงไม่จกตานะจ๊ะ ดูท่านผู้ชมค่ะ ยืนสอนหลอนแสนแหลนอยู่เนี่ยค่ะ เนี่ยลายต่อไป นั่นลายต่อไปค่ะ นี่ลายต่อไปค่ะ
แรงสวยอ่ะ
แรงไม่แรงฟังเสียงจ้า หน้าเตา6 นิ้วค่ะ ใช้น้ำมันเก่าไม่ต้องใช้แก๊ส สั่งมาจากเพจพ่อบ้านยุคใหม่พาลุยอยู่ที่สระบุรีค่ะ ไม่ได้ใช้แก๊สจ้า ประหยัดค่ะประหยัดประหยัดถูกใจยายพิกุลมากเลยขอบคุณนะคะพ่อบ้านยุคใหม่ ของแท้ของแท้ไม่จกตานะคะ